รื่องราวกันดีเนาะว่าคุณวิชัยคุณพ่อของคุณต๊อบเนี่ยก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเครื่องบินตกเฮลิคอปเตอร์ตกทำให้สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ก็ลงมติว่าเปลี่ยนชื่อมูลนิธินี้ให้เป็นชื่อของคุณพ่อคุณต๊อบเพื่อที่จะเป็นเกียรติให้กับคุณพ่อคุณต๊อบที่เข้ามาทำให้เลสเตอร์ซิตี้กลับมามีชื่อมีเสียงได้รับความสนใจมีสปอตไลท์มาส่งและที่สำคัญได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไป1สมัยด้วยนะครับโดยมูลนิธิเนี่ยเป็นการที่จะไปช่วยเหลือชุมชนของเลสเตอร์เชียร์นะฮะทำให้ดูแลเรื่องสุขภาพดูแลเรื่องความเป็นชุมชนให้อยู่กันอย่างมีความสุขนี่แหละครับคือผู้บริหารฟุตบอลหรือเจ้าของทีมฟุตบอลในฝันของหลายๆทีมอาจจะไม่ได้สนใจโฟกัสที่ฟุตบอลอย่างเดียวแน่นอนว่าธุรกิจฟุตบอลก็ต้องสนใจเรื่องโฟกัสเรื่องฟุตบอลนั่นแหละแต่สุดท้ายครับตอนนี้คุณต๊อบรวมถึงคุณพ่อเนี่ยได้พยายามสร้างทุกอย่างให้กับเมืองเลสเตอร์เป็นเมืองที่น่าอยู่เป็นเมือง